กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวต้ม Channel นะครับผมหน้า R5 นะครับก็หลังจากที่ผมได้ทำคลิปแกะกล่องไปแล้วนะครับในส่วนของเลนส์ตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับ Meike นะครับหรือ Meike นะครับ85 f 1.8 นะครับเป็นเลนส์ที่ราคาเบานะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยประมาณ 5,400 บาทถึง 5,700 บาทเนี่ยราคา 5 ตัวไม่ถึง 6,000 บาทนะครับแต่คุณภาพไฟล์เนี่ยผมบอกไว้เลยครับว่าวันนี้ที่คุณผู้ชมจะได้รับชมเนี่ยผมถ่ายมาทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบไฟล์ JPEG ไฟล์ RAW นะครับถ่ายในที่มืดถ่ายในตอนเช้าบริเวณถ่ายในช่วงเวลาตอนเช้า แล้วก็ถ่ายในช่วงเวลาของตอนบ่ายนะครับที่แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปแบบไหนนะครับวันนี้เราจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับแล้วก็แต่งสักนิดให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าคุณภาพของรูปคุณภาพของการจับโฟกัส แล้วก็คุณภาพของการตัดขอบอะไรต่างๆเนี่ยมันดีที่พอที่จะเทียบเท่ากับในส่วนของตัว Canon ที่เป็นของค่ายหรือเปล่า ระยะ 85 ที่เป็นของค่ายหรือเปล่านะครับอันนี้มันเป็นอะไรที่คาใจหลายๆคนมากเลยเพราะว่าตัวนี้มันมีหลายเมาส์ใช่ไหมครับมันมีทั้งเมาส์ EF เมาส์ RF เมาส์ของในส่วนของ Sony แล้วก็เมาส์ของตัว Fuji นะครับซึ่งมันมีหลายเมาส์มากให้คุณผู้ชมเลือกนะครับแต่ว่าผมเลือกมันในส่วนของ EF เพราะว่าผมใช้ในส่วนของกล้องที่มันเป็น 6D นะครับ แต่เนี่ยคุณผู้ชมก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าไอตัวเลนส์ตัวเนี้ยมันจะได้คุณภาพไฟล์แบบโหดขนาดไหน และมันจะได้คุณภาพที่มันยอดเยี่ยมขนาดไหน การตัดขอบของมันเนี่ยจะรุนแรงขนาดไหน และจะสามารถทำให้ภาพเนี่ยไฟล์ RAW หรือว่าไฟล์ต่างๆ ที่อยู่ใน Lightroom ในคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเราตัดไปดูในส่วนของในคอมพิวเตอร์กันดีกว่าครับผม
โอเคนะครับเรามาต่อกันในส่วนของฝั่งของคอมพิวเตอร์กันเลยดีกว่านะครับผมนะเสียงไมค์มันก็จะดังๆอื้อๆนิดนึงนะครับผมนะคือผมเอาไปถ่ายหลายแบบมากอ่ะอันนี้คือวันที่ผมได้ลองรูปนะครับลองรูปที่ผมแบบแกะกล่องเลยแกะกล่องปั๊บอ่ะผมไม่ดูนะครับผมไม่ดูในส่วนของรูปที่มันเป็นตอนค่ำอันนี้ผมยังไม่ได้แต่งนะครับผมถ่ายเป็นไฟล์ RAW นะครับผมยังไม่ได้แต่งนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตด้านขวามือนะครับค่าทุกอย่างยังเป็น default หมดเลยนะครับเห็นไหมครับตรงดิ่งทุกอย่างเลยนะครับให้คุณผู้ชมดูครับในส่วนของตอนค่ำนะครับมี noise มีอะไรไหมนะครับมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเพราะว่าการตั้งค่าเนี่ยผมก็ใช้เนี่ยครับ85 ชัดเจนนะครับ f 1.8 เปิด f สุดเลยนะครับไม่มี f2 ไม่มี f อะไรทั้งสิ้นเปิดสุดเลยค่า speed shutter 250 ค่า ISO อยู่ที่ 6,400 นะครับเนื่องจากมันค่ำมากมันมืดมากนะครับให้ดูครับให้ดูการจับโฟกัสการตัดขอบครับคุณผู้ชมจะสังเกตเลยครับว่า noise เนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับนี่คือในส่วนของนี่ครับเห็นไหมมันชัดนะครับมันชัดเลยว่ามันโอเคมากเลยนะครับแล้วก็นี่คือมือถือที่ถ่ายวันนั้นนะครับแต่ขอบม่วงนี่ต้องยอมรับกันว่าขอบม่วงมันเยอะจริงๆนะครับมันเยอะมากจริงๆในส่วนของขอบม่วงครับอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าขอบม่วงมันเยอะจริงๆอ่ะทีนี้เรามาถ่ายอย่างอื่นบ้างถ่ายขวดน้ำถ่ายซูมระยะไกลนะครับก็มันอาจจะจับโฟกัสยากอะไรเนี่ยแต่พอเราลองตั้งโฟกัสใหม่ลองทำอะไรใหม่ๆดูครับเห็นไหมครับเริ่มโฟกัสติดแล้วครับขอบเริ่มชัดขึ้นนะครับอันนี้คือถ่ายตอนค่ำนะครับถ่ายตอนค่ำถ่ายในที่ร่มเลยนะครับแต่ทีเนี้ยผมยังไม่ค่อยแบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ถ้าเราดูแค่ตอนค่ำเนี่ยเราจะมาดูตอนเช้าบ้างนี่คือตอนเช้านะครับถ่ายหน้าแถวตอนเช้านะครับคุณครูกำลังพูดแบบหน้าแถวอยู่นะครับให้ดูครับการจัดขอบครับอันนี้คือผมถ่ายสวนกับแสงนะครับแสงมันเฉียงเฉียงนิดนึงแต่โชคดีครับเห็นไหมครับ แต่โชคดีครับที่เรามีแบบไอ้ hood อะที่เขาแถมมายังพอกันแสงได้บ้างแต่ก็ข้อเสียก็ต้องพูดตรงๆครับว่าขอบม่วงนี่มันชัดมากนะครับขอบม่วงนี่มันชัดเลยถามว่าขอบม่วงมันชัดขนาดไหนก็โคตรชัดเลยครับคุณผู้ชมผมพูดเลยครับว่าขอบม่วงนี่ชัดมากเลยชัดสุดๆเลยแต่ความคมของภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับว่ามันชัดมากเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมจับได้บ้างจับอันนี้จับได้แบบไม่ได้บ้างอันนี้อยู่ที่คนถ่ายครับ <laughs> คนถ่ายครับถ่ายไม่โฟกัสเองนะครับอันนี้ถ่ายยากถ่ายเย็นเหลือเกินนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูถ้าเราถ่ายนักเรียนบ้างเห็นไหมครับขอบชัดเจนเปิด F แค่ 2.8 เราลองลดค่า F ดูเพราะว่าค่า F เนี่ยมันมีผลต่อการโฟกัสผมก็เลยลองลดค่า F ให้เหลือ 2.8 ดูนะครับอันนี้คือถ่ายตอนเช้าครับให้เหลือ 2.8 ดูสรุปพอลดค่า F ให้เหลือ 2.8 ปั๊บเนี่ยโฟกัสติดแบบติดเลยนะครับติดหนึบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปไฟล์แบบไหนนะครับติดหนึบทุกอย่างเลยนะครับเห็นไหมครับไฟล์ภาพไฟล์คุณภาพที่ได้เนี่ยติดแบบคือติดเลยนะครับติดแบบไม่มีปัญหาใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลิศเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองแต่งให้ดูสักนิดดีกว่านะครับเวลาผมแต่งผมก็กด auto เลยนะครับเนี่ยผมกด auto เลยผมจะเป็นคนชอบลด white ลงนะครับแล้วก็เพิ่ม shadow ลดไฮไลท์ลงคือต้องการเห็นแบบนะครับแล้วก็ทีนี้ในส่วนของ exposure ความสว่างผมก็จะดันมานิดนึงเพื่อจะได้ดันในส่วนของนี่ครับอุณหภูมินะครับอุณหภูมิของสีผมจะเอาแค่แบบว่าสักนิดนึงพอให้ภาพมันพอให้ภาพมันไม่ติดเหลืองครับผมพอให้ภาพแบบมันมีสีสันอยู่บ้างอ่ะผมเอาสัก 4,800 แล้วกันรู้สึกว่า4,800 เนี่ยเริ่มพอใจแล้วนะครับ 4,800 เนาะต่อไป 4,800 คือภาพแบบมันสว่างอย่างนี้แล้วนะครับเราก็ไม่ตั้งอะไรมากอันนี้ขอแต่งแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับขอแต่งแบบรวดเร็วแล้วกันลองแต่งดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับขอแต่งแบบสไตล์ผมนะสไตล์รวดเร็วเลยแล้วกันนี่มันคือ 85 เลนที่ไม่ใช่เลนค่ายเลยมันช่างดีเลิศเลออะไรขนาดนี้นะครับผมพูดตรงๆจากคนที่เคยใช้ 85 ของค่ายมาก่อนนะครับผมพูดเลยครับว่ามันดีมากนะครับมันดีสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะลองดูซิว่าระยะ 85 เนี่ยมันเป็นระยะแบบไหนมันต่างจาก 50 มากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะ before กับ after ครับเนี่ยผมลองถ่ายดูครับอ่ะลองแต่งดูครับเห็นไหมครับพอแต่งออกมาปั๊บเอ้ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะโอเคเลยอันนี้พอถ่ายเป็นหมู่ประมาณ3คนกับเพื่อนสังสรรค์แต่ทีนี้ลองเอามาถ่ายส่วนตัวบ้างถ่ายส่วนตัวแดดเริ่มมานะครับผมให้ดูครับอันนี้ผมเปิดที่ f 2.2 ลองลดค่า f ดูว่า f ไหนที่มันจะโฟกัสละลายหลังดีและมันยังโฟกัสอยู่นะครับผมก็ลองทดลองครับก็สรุปไปจบที่ f 2.2 นะครับ f 2.2 ถือว่าการโฟกัสดีและยังติดแบบได้อย่างโอเคเลยนะครับถือว่าติดแบบโอเคหนึ่งอ่ะทีเนี้ยเราให้ดูหลายๆอย่างกันอันนี้เมื่อกี้ผมให้ดูแต่งแล้วนะครับผมลองให้ดูแบบเรื่อยๆดูเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับการถ่ายการไฟโฟกัสอะไรเนี่ยชัดเจนครับแทบจะใช้เลยว่ามันน่าสนใจนะสำหรับในราคาไม่เกิน 6,000 อ่ะแต่การจับภาพของคุณเนี่ยมันถือว่ามันโอเคเลยเนี่ยถือว่าเลนเนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบต้องการอยากจะรู้เรื่องในส่วนของระยะ 85 เนี่ยดูครับไฟล์ภาพไฟล์อะไรจับแขนอะไรจับได้โอเคเลยนะครับจับได้ทุกอย่างเป็นจุดเป็นจุดเลยอันนี้ผมถ่ายย้อนแสงนะครับผมถ่ายที่แบบว่าแสงมันค่อนข้างจะย้อนนิดนึงแต่ทีนี้ถ้าให้แบบ รับแสงเต็มๆล่ะถ้าผมลองให้แบบรับแสงแบบเต็มๆดูภาพที่ได้มันจะเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผมนะอันนี้ผมลองให้แบบรับไหมครับรับแสงเต็มๆเลยนะครับคุณดูครับถือว่าตัดขอบโอเคละลายหลังมันละลายสวยมากเลยครับตอนแรกผมนึกว่าการละลายหลังอ่ะมันไม่โอเคมันไม่ smooth แต่พอเราลองดูอ่ะ ผมลองลดนี้นะผมลองลดค่าแสงดูครับเห็นไหมครับพอเราลองดูครับการตัดขอบอะไรเนี่ยมันชัดมากมันชัดเกินคำว่าที่เป็นเลนเทียบเป็นเลนนอกเป็นเลนที่ไม่ใช่เลนค่ายเลยผมมองก็เลยว่า มันค่อนข้างจะชัดเจน ชัดเจนมากเลยชัดอันนี้ชัดเจนไม่ได้อวยนะคุณผู้ชมไม่ได้อวยจริงๆอันนี้มันชัดจริงๆทีนี้ผมลองแบบว่าถ่ายแบบถ่ายหมู่ดูแต่ผมลดค่า f ให้เหลือ 4 นะครับค่า f ให้เหลือ 4 ถ่ายแบบหมู่เพราะว่าค่า f มีผลต่อการโฟกัสนะครับแล้วเราจะไม่ได้มีอะไรมากที่จะมาดูแบบถ่ายหมู่บ้างว่าเราจะถ่ายไงนะครับอันนี้ผมลองปรับภาพไปดูปึ๊บโอเคกด auto เลยครับกด auto แบบไม่คิดอะไรเลยอ่ะให้ดูแบบง่ายๆแล้วกันนะครับเพื่อแบบว่าจะได้มีความสบายใจในการดูนะครับผมอ่ะให้ดูครับ โฟกัสภาพ ชัดเจนไหมครับติดเด็กทุกคนหมดเลยครับอันนี้ถ่ายเด็กป .6 นะครับเด็กป .6 ใกล้จบแล้วนะครับเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับเห็นไหมครับข้างล่าง ติด ติด ติดหมดไหมติด ยังไงต่อครับติด ติดไหมติดติดทุกคนครับ ระยะภาพติดทุกคนเลยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับถือว่าพอถ่ายเป็นภาพหมู่เนี่ยพอเราลดค่า F ลงเนี่ยติดทุกคนหมดเลยนะครับถือว่าไม่มีปัญหาใดๆต่อการแบบถ่ายรูปแต่มันอาจจะมีปัญหาเรื่องการโฟกัสนิดนึงแล้วก็อีกอย่างครับเสียงโฟกัสโคตรดังนะครับใช่ว่าโคตรจะดังเลยนะครับอ่ะทีนี้ลองมาแบบทำอย่างอื่นดูบ้างอ่ะลองเป็นแบบเสื้อขาวดูบ้างอ่ะเสื้อขาวนะเสื้อขาวจะเป็นยังไงการโฟกัสเป็นยังไงบ้างการโฟกัสดีหรือเปล่าถ้าเราลองเอามาแต่งดูเนี่ยการแต่งมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะผมแต่งประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ได้ใส่สีอะไรเยอะอ่ะเป็นไงครับ ให้คุณผู้ชมลองดูครับชัดเจนไหมครับนี่คือไฟล์ RAW ย้ำอีกทีนะครับนี่คือไฟล์ RAW นะครับค่อนข้างจะสีค่อนข้างจะโอเคทุกอย่างค่อนข้างจะดีเลิศเลยอันนี้สำหรับผมส่วนตัวผมมองว่า มันดีมากนะครับแต่ในนี้ผมลองให้ดูในส่วนของไฟล์ JPEG ดูนะครับ JPEG เป็นยังไงนะครับถ้าลองถ่ายด้วย JPEG จะเป็นยังไงอ่ะ JPEG แบบย้อนแสงครับหลักฐานการดูเป็น JPEG ง่ายๆเลยครับหลักฐานการดูเป็น JPEG นะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้ยังเป็น RAW อยู่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเป็น JPEG ถ้า JPEG นะครับตรงสีตรง temp เนี่ยหรือว่าตรงอุณหภูมิเนี่ยจะไม่มีเป็นเลขหลักพันนะครับจะเป็นเลขหลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้น JPEG เนี่ยจะเหมาะกับการถ่ายเสร็จลงเลยนะครับไม่มีการแต่งอ่ะดูครับ อันนี้ถ่ายตอนบ่ายนะครับถ่ายตอนบ่ายอ่ะถ่ายตอนบ่ายชัดเจนครับเห็นไหมครับก็ยังติด JPEG ไฟล์ออกมาก็คุณภาพ ชัดเจนเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเห็นไหมครับถ่ายนักเรียนเนี่ยครับอันนี้ให้นักเรียนลองเล่นกล้องดูนะครับเห็นไหมครับก็ไม่ได้มีปัญหาในยะใดๆสำคัญเลยนะครับเห็นไหมยังโฟกัสชัดเจนยังโฟกัสนิ่งยังค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับเห็นไหมครับโฟกัสติดทุกดอกไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับถือว่าเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างจะ ตอบรับออกมาค่อนข้างจะดีค่อนข้างดีเลยนะครับค่อนข้างดีเลยอันนี้ถ่ายนักเรียนอ่ะเนี่ยถ่ายนักเรียนปุ๊บออกมาเป็นยังไงครับ อ่ะเห็นไหมชัดเจนครับละลายหลัง ดีเลยนะครับเปิด f 1.8 นะครับอันนี้เปิด f สุดละลายหลังให้สุดละลายหลังจะเป็นยังไงแต่เมื่อลองเอาไฟล์ JPEG มาแต่งดูครับสภาพมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับขอบม่วงก็ชัดเจนสภาพการดึงไฟล์ดึงสีอะไรมันก็จะไม่สวยนะครับถ้าไฟล์ RAW นะครับแต่ว่าพอโดยรวมอ่ะเนี่ยครับพอโดยรวมออกมามันทำให้เรารู้เลยครับว่าการโฟกัสมันค่อนข้างจะโอเคโฟกัส ละลายหลังเป็นละลายนะครับถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเสมอไปไม่ได้น่าเกลียดเลยผมใช้ว่าไม่น่าเกลียดเลยใครที่อยากลองเอามาซื้อเนี่ยผมมองเลยว่าคุ้ม คุ้มสำหรับใครคุ้มสำหรับมือใหม่ที่ต้องการอยากจะรู้ระยะเลนส์85เนี่ยว่า85เนี่ยมันเป็นยังไงระยะการละลายหลังมันเป็นยังไงการถ่ายที่ได้มันเป็นประมาณไหนนะครับให้มันรู้นะครับอ่ะแนวนอนก็ยังคงชัดเสมอจับโฟกัสนี่ผมใช้ 6D นะผมใช้โหมด live view บ้างผมไม่ใช้โหมด live view บ้างแต่ก็ยังโฟกัสโอเคเห็นไหมครับระยะไกลก็ยังโอเคถือว่าคุณภาพไฟล์ที่ได้คุณภาพงานที่ได้เนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์กับมือใหม่นะครับผมใช้คำว่ามือใหม่ไม่ต้องไปซื้อเลนส์ค่ายก็ได้แต่เลนส์ค่ายก็ต้องยอมรับครับว่าเลนส์ค่ายมันดีกว่านะครับแน่นอนเลนส์ค่ายมันดีกว่าแน่นอน 100% แนะนำว่าถ้าซื้อก็ให้มันจบที่เลนส์ค่ายดีกว่าแต่ถ้าใครที่แบบว่างบประมาณคุณไม่ถึงแต่คุณต้องการได้ระยะ 85 แต่คุณต้องการได้ความเป็นละลายหลังของตัว 85 อยากได้ความชัดเจนของตัว 85 เลนส์นี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งคำตอบที่คุณผู้ชมอยากจะเอามาลองก็ได้นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบสำหรับมือใหม่หลายๆโอเคครับผมพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับเรามาให้คะแนนมันดีกว่านะครับคะแนนของตัวคุณภาพไฟล์นะครับเมื่อเราลองเอามาให้คะแนนดูนะครับขอให้แบบไม่อวยแล้วกันนะครับแต่ผมก็ยังใช้ต่อไปนะครับขอให้แบบไม่อวยเลยนะครับผมให้8เต็ม10นะครับผมนะหักไป2คะแนนนะครับคะแนนที่1คะแนนที่1เลยคือ1เรื่องการโฟกัสครับการโฟกัสผมบอกนะครับเสียงมันดังมากคุณผู้ชมวืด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 แต่ละทีเนี่ยผมบอกกันเลยครับว่าถ้าเราถ่ายในงานที่เป็นงานบวชนะครับที่เขาทำเสียงเงียบๆอยู่ไอ้นี่นะครับที่จะไปรบกวนเขานะครับมันคือมันดังมากจริงๆคุณผู้ชมมันดังสุดๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าดังสุดเลย2เลยคือเรื่องของการโฟกัสนะครับการโฟกัสเนี่ยถ้าภาพนิ่งผมไม่ผ่าน10เต็ม10เลยแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอการโฟกัสถือว่าไปในทางค่อนข้างไม่ดีเลยนะครับใช้ว่าทางค่อนข้างไม่ดีเลยนะครับผมไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นภาพนิ่งนะครับแต่ว่าพอผมลองเอาไปถ่ายวิดีโอแล้วการโฟกัสมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเป็นว่าผมใช้กล้องรุ่นเก่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าพอเราพูดในเรื่องของการใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับการโฟกัสด้วยวิดีโอไม่ค่อนข้างไม่โอเคเลยนะครับแต่ถ้าภาพนิ่งยังไงก็ให้10เต็ม10ครับแต่ถ้าให้พูดถึงโดยรวมนะครับยังไงก็ให้แค่8เต็ม10นะครับผมนะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการมาให้ดูในส่วนของคุณภาพไฟล์ในส่วนของเลนส์ Meike นะครับ Meike 85mm f 1.8 นะครับเป็นเมาส์ EF นะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้อีกนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผมอาจจะให้คำตอบเท่าที่ให้คำตอบได้ครับแล้วก็คลิปต่อไป จะเป็นการถ่ายงานแบบไหนอีกในส่วนของเลนส์ตัวนี้แน่นอนครับเรายังมีเรื่องราวให้เล่ากันต่อไปเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้ครับใช้ยาวๆแน่นอนครับคงจะไม่เปลี่ยนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับสำหรับวันนี้ขอบคุณบายไปเยอะครับผม